สบู่ดำสันนิษฐานว่าถูกนำเข้ามาในสมัยกรุงศรีอยุธยาเพื่อนำเมล็ดมาคั้นน้ำมันสำหรับทำสบู่จากนั้นจะมีการปลูกกันอย่างแพร่หลายในทุกภาคของประเทศไทยหากแต่ไม่ได้รับความนิยมในการนำมาทำเป็นน้ำมันสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลมากนักต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงริเริ่มทดลองงานผลิตไบโอดีเซลหรือน้ำมันเครื่องยนต์ดีเซลจากพืชอันได้แก่ปาล์มน้ำมันและประสบความสำเร็จในเวลาต่อมาจึงมีการส่งเสริมเกษตรกรทั่วประเทศให้ผลิตไบโอดีเซลด้วยผลผลิตในท้องถิ่นสบู่ดำซึ่งแต่เดิมปลูกกันอย่างแพร่หลายอยู่ก่อนแล้วได้ถูกนำมาสกัดเกิดเป็นไบโอดีเซลด้วยสองมือของพ่อนี้สบู่ดำจึงกลายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของพลังงานทดแทนที่สามารถผลิตได้เองในท้องถิ่นซึ่งถนอมเครื่องยนต์และเป็นมิตรต่อธรรมชาติ